หนาวนี้อยากปีนเขาท้าความหนาวหรือผจญภัยกับการเดินทางแบบเต็มเหนี่ยว เตรียมจัดเป้แบบเท่ๆ ด้วยอุปกรณ์ที่ ซีเอ็ด Book Center คัดสรรมาให้คุณตะลุยไปได้ทุกที่ เริ่มด้วยเป้สุดเท่ Cool Backpack ที่รองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ตามด้วย GPS GARMIN ที่มาพร้อม Thailand Street Map เวอร์ชันล่าสุด ลืมไม่ได้กับ Power Booster แบตเตอรี่สำรองพกพา และอุปกรณ์จัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ Aluma Wallet พร้อมอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้การผจญภัยของคุณไม่มีสะดุดด้วย Twist A Light ไฟอ่านหนังสือแบบคล้องคอพกพาง่าย และแว่นกันแดดสุดล้ำที่ช่วย up look และดูแลสายตาตลอดเส้นทาง ส่วนกล้องคู่ใจก็ต้องใช้กระเป๋าคุณภาพ อย่างกระเป๋ากล้อง เอ ศูนย์ สาม เพียงเท่านี้ก็สนุกสุดมันกับการผจญภัยไร้ขีดจำกัดได้แล้ว เที่ยวสนุกสุขทุกทริปกับ ซีเอ็ด Book Center ทุกสาขานะคะ